สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีทุกท่านเลยนะคะ เข้ามาพบกับช่องสามสาวดาวซิ่งนะคะ ตอนนี้เราก็มีพิตตี้น้อยนะคะ สาวฮันนี่นะคะ จะมารีวิวขนุนนะคะ หลังจากที่เรานะคะไปตามหาแดงสุริยานะคะ แล้วก็เพชรดำรงนะคะโอ้โหไม่รู้ว่า3ลูกนี้นะคะ ลูกไหนนะคะ จะเป็นแดงสุริยานะคะ ที่ผ่าออกมาแล้วจะมีลักษณะสีแดงนะคะ แต่ว่าฮันนี่ของเรานะคะ ดูนะคะรีวิวยังไงอะฮันนี่เอาขนุนมาปอกแล้วลูก ยกมาลูกยกมา ฮันนี่ยกมา ยกมานี่เหรอ อ่ะยกมา ยกมา ยกมาลูก ยกมา เอ้ย
ตะเกียบตะเกียบตัวละ
เอาตัวข้างเชือกข้างหลัง เชือกข้างหลัง ได้แล้ว จะได้แล้ว ตอนนี้เราจะให้ฮันนี่รีวิวนะคะ แต่ทำไมหนูไม่รีวิวสักทีอะลูกอ่ะบอกเร็วๆบอก
ขอดูก่อนว่าลูกไหนสุก
เอาเร็วๆเอาเร็วๆลูกไหนสุกเอาเร็วๆ ไปไหนนั่น เอาเร็วๆรีวิวเร็วๆรีวิวแตก ตอนนี้มีความพยายามมากนะคะ มีความพยายามในการที่จะรีวิวขนุน ขนุน ยกไปให้พี่น้ำทิพย์นะ จะยกไปพยายามยกไปให้พี่น้ำทิพย์ หนูเหยียบไม่แตกอ่ะ หนูแกะไม่ได้อ่ะแม่ หนูจะได้กินได้ยังไงเนี่ย อึบอึบอึบ ตอนนี้หงุดหงิดแล้วนะคะ หงุดหงิดแล้วนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ดั่งใจหงุดหงิดแล้ว หงุดหงิดแล้ว ไปแล้ว เขาให้รีวิวขนุน ไปรีวิวหญ้าซะขนาดนั้นฮันนี่ อันนั้นมันเป็นงานของเสียลูก มันเป็นงานของเสีย
เอาไม้กวาดไปปัดขนุน เอาไม้กวาดไปปัดขนุน พัง เอาเหยียบไม้กวาดมันพังลูกถอยเอาถอยก่อนถอยก่อนถอย
พัง
ถอย ถอยยกขา ยกขา
เชือกนี้เป็นน้องสาวของน้ำเพชรมงคลนะคะ เชือกนี้ชื่อว่าฮันนี่เลมอนนะคะ วันนี้นะคะ รับบทเป็นฮันนี่เลมอน1วันนะคะ พิตตี้รีวิวขนมขนุนนะคะ แล้วก็เป็นแม่บ้านนะคะทำงานบ้านสารพัดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นงานกวาดบ้านนะ ไปแล้ว
ถอยไป
ก็หนูใส่ชุดสวยเราก็จะทำงานบ้านไงคะ ขนุนนี่จะได้รีวิวไหมเนี่ย
ให้รีบไปรีวิว
แม่เขารออยู่นะคะ ว่าลูกไหนเป็นแดงเร็วๆเร็วๆเร็วๆเขารออยู่ว่าลูกไหนเป็นแดงสุริยาเร็วๆเร็วๆเร็ว
ไปพร้อมไม่กวาดนี่เดี๋ยวไป
ไป
รีวิวรีวิว สิตอนไหน อันไหนวะนี่ จะได้กินไหมขนุนมันเนี่ย ฮะ
คาดว่า
จะได้กินไหม
จะไม่ได้กินนะคะแม่ FC
โอ้ย
คงจะเป็นควานจอยนะคะเป็นผู้รีวิวนะคะ เอา
โอ้ยทำไมมัน อันแล้วหัวรุ่นหัวลงมัน เฮ้ย เฮ้ยของใหม่นะนี่
พังหมด
ของใหม่นะนี่ซื้อของใหม่นะนี่ ของใหม่ลูกของใหม่ไปรีวิวขนุนให้ดูก่อนเร็วๆ อ่ะ
ซุปเปอร์เอาใจยากเลยนะคะ คือจะไปแย่งงานหน้าที่เสียอย่างเดียวนะคะจะไปดูแต่ย่าจะไปเช็คแต่ย่าอย่างเดียวเลย บทสรุปนะคะพนักงานรีวิวของเรารู้สึกว่าจะอู้นะคะ อ่ะสุดท้ายก็จะเป็นควานจอยนะคะได้รีวิว
เออ อันตัวมันแน่เลยเนี่ย มานั่งทับเลย เอา
เบอร์นาง
นั่ง
เนี่ยเรามารุ้นกันว่าจะเป็นแดงหรือเปล่าบทสรุปคือ
โหสวยมาก ไป
มีอีกไหมอ่ะ มีการขออีกนะคะ
กินแล้วก็ลงมา กินแล้วก็ไม่ต้องไปเช็คหญ้ามันหน้าที่ของเขา หน้าที่ของพี่น้ำเพชรตัวเองเป็นน้องอยู่นิ่งๆเลยอ้าว ไปลูกไปกลับ กลับทันนี้เลย
ดูนะคะพิตตี้แสนสวยของเรานะคะก็ยกมาให้พี่น้ำค้างได้รีวิวนะคะแล้วก็จะให้พี่น้ำทิพย์นะคะได้ทานคุณแม่ละอองดาวด้วยนะคะบทสรุปนะคะเราไม่เจอแดงสุริยานะคะเป็นเพชรดำรงกันนะคะแม่ๆค่ะถ้าชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องสามสาวดาวซิ่งด้วยนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ